ถ้าใครมีมากแค่ใด ไก่แก่ที่สุดจะมีราคาแพงกว่าพระเครื่องราคาแพงครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เก็บรักษาให้ดี เราจะเลื่อนเป็นเชิญพันธมิตรประชาสองทาง นะครับ ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะครับ มาตลอด ว่าเกิดอะไรขึ้นณเมืองร้อยเอ็ดแห่งนี้ เราไม่อาจรักษาเวทีได้ มันจะจัดเป็นเวที ที่เรากำลังไปสู่ ด้วยความรัก คงต้องพูดคุย กับพี่น้องชาวอีสานด้วยความเป็นห่วง การจัดที่ตั้งเครื่องบินประมาณห้าโมง บอกพี่ ผมถูกนึกว่าไอ้ตำรวจ
เร็วๆมันจะเหลือไม่กี่ตัวที่อยู่ส่วนกลางซึ่ง ผมไม่เข้าใจเหมือนกันสมรภูมิแห่งนี้ ในเชิงยุทธศาสตร์สมรภูมิแล้วทำเลที่เราตั้งเวทีถือได้ว่าเป็นเวทีที่ดีที่สุดซึ่งก็มีแนวรั้วที่ชัดเจน นะครับ สามารถขนมันไปได้ต่อหน้าต่อตา ถ้าไม่เช่นนั้นท่านก็โดนโจร